สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับนะยังมาถ่ายตรงนี้อยู่นะครับรถเข้าใหม่ยังอยู่ที่เสรีไทย 68 อยู่นะครับแต่รถคันไหนที่ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะและไม่ติดจองนะครับจะย้ายไปที่สุวินทวงศ์46 แล้วสาขาใหม่เพชรยนต์นะครับเพชรยนต์มีรถมือ2ครับตอนนี้มี400คันแต่เดี๋ยวเราจะเติมนะให้แน่นๆนะครับเป็น500คันเลยใครกำลังมองหาครับ Accord ครับ Camry นะรวมถึงพวก Altis นะครับ Civic นะครับเดี๋ยวคลิปนี้คุณได้ดูนะ4รุ่นหลักนะครับเก๋งกลางเก๋งใหญ่ยอดนิยมนะครับแบรนด์ต้องเรียกเลยว่าอันดับ1อันดับ2ของประเทศนะ Toyota Honda นะครับต้องประชาสัมพันธ์ก่อนมีนะครับสีดำครับมีสีขาวครับมีสีบลอนด์จะเข้ามาใหม่นะเนี่ยอย่างเงี้ย 2.0G นะครับเป็นเรียกเลยว่ามากี่คันก็ไปหมดนะครับ มีปี 19.20 ครับมีปี 19 แล้วก็มีปี 20 มีมา 3 สีนะครับเมื่อวานเข้ามา 3 คันสีบลอนด์1คันสีขาวมุก1คันสีดำคือคันนี้ครับผมเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะครับแต่ก่อนไปเริ่มต้นนะขอแจ้งก่อนอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำครับเริ่มต้นอยู่ 2.69 4 ปี 5 ปี 2.99 ครับ 6 ปี 3.99 7 ปีถ้าคุณจัด 500,000 จัดเต็มราคารถอะไรแบบเนี้ยก็ 3.99 นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับเรทที่ผมพูดไปจะเป็นเรทฟรีดาวน์ทุกคันอย่างคันนี้ครับเป็นปี 19.20 ครับเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะยังไม่ล้างยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับทะเบียน 7473 ครับนะ7473คันนี้เป็นปี 19.20 ครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 130,000นะคันนี้ นะเลขไมล์ 130,000ครับ แล้วก็ในเรื่องของ เลขไมล์ 130,000ปี 19.20 ครับราคาอยู่ 729,000นะครับไฟแนนซ์มองเป็นปี 20 นะอัตราดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับเริ่มต้นอยู่ 2.69 นะครับคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งครับนี่คือแรกรับเข้าใหม่ 7473 ครับสภาพกริปเลยนะราคาดีครับ 729,000 ครับฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 กว่าๆไหมนะครับผ่อน 11,000 12,000 เองนะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดนะครับเลขไมล์นะแล้วก็ในส่วนของราคาผ่อนนะครับราคารถให้มุมบนขวานี้สำหรับคันแรกครับ 2.0G สีดำนะแล้วเดี๋ยวมีอีก2คันครับมีสีขาวสีขาวเนี่ยไมล์ 80,000 นะจอดอยู่ข้างหลังครับสีบลอนด์นะครับไมล์ 80,000 เหมือนกันก็จอดอยู่ข้างหลังนะใครรอดู 2.0G นะครับสีขาวกับสีบลอนด์นะคุณ เลื่อนไปท้ายๆคลิปหน่อยนะครับเพราะมันจอดอยู่ฝ่าย service นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูแต่ก่อนอื่นมารับชมโซนนี้กันก่อนคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ 2.5G นะคันนี้ 2.5G 2.5 เนี่ยข้อดีคือเกียร์จะ8 speed คันนี้ 799 ครับไมล์ 160,000 เป็นปี 2020 นะคันนี้เป็นปี 2020 แท้ๆครับทะเบียน 9590 นะ 2.5 เนี่ยมันจะเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินในปี 19 20 21 ครับมีซันรูฟครับแม็ก 18 นะนี่ได้ล้อแม็ก 18 แล้วก็ เป็นรุ่นเดียวของเบนซินนะครับที่มันมีตัว Paddle Shift ให้นะเหมาะกับผู้บริหารที่เน้นขับเองครับคันนี้ไมล์160,000ปี 20 799 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 คันนี้ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ 13,400 บาท ได้สีขาวมุกนะครับรถสวยครับฟังก์ชันจะครบกว่า 2.0G ครับนะอันนี้ได้เป็นแบบ 2.5G สีขาวมุกครับภายในก็ตกแต่งรายละเอียดสวยขึ้นนะแม็กสวยขึ้นใครสนใจครับ 2.5G นะผมมีสีบรอนซ์ครับมีสีขาว 2 คันมีสีบรอนซ์อยู่ 1 คันราคาอยู่ประมาณเนี้ยแหละมีสีดำด้วยสีดำรู้สึกถูกด้วยนะประมาณ759แต่ไมล์มันจะเยอะกว่านะไม่จริงๆมันน้อยกว่าด้วยไมล์ประมาณ 150,000 160,000เนี่ยแหละสีดำปี 19 นะ 700,000 กว่าบาท 759 อะไรประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้ครับเบอร์ผมได้โดยตรงเลย 065-951-3374 ครับติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงครับนะทุกคันนะครับมีโปรพิเศษให้คุณนะครับใครทักเข้ามานะจากคลิปนี้แล้วคุณบอกคุณดูจากคลิปนี้นะครับผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ1ปีซ่อมศูนย์นะซื้อโตโยต้าซ่อมศูนย์โตโยต้าครับซื้อ Honda ซ่อมศูนย์ Honda ได้เลยนะมาดูคันต่อไปครับ1716ครับคันนี้เป็น Accord ครับ 2.0 Hybrid ใครอยากได้เก๋งใหญ่นะครับเน้นหรูนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะได้ประมาณ23โลลิตรครับไฮบริดคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนรถปี 19 ครับ warranty แบตเหลืออีกประมาณสัก5ปีนะ warranty แบตเหลืออีกประมาณสัก5ปีป้ายแดงออกมาเกือบ1.7 ล้านนะ1.6 ล้านกว่าๆตอนนี้ครับ879แต่ไมล์มัน 50,000 โลไงนะคันนี้ไมล์น้อยครับไมล์แค่ 56,000 กิโลเป็นรถประจำตำแหน่งครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับรถสวยน่าใช้ใครสนใจมาจัดได้ครับประหยัดน้ำมันนะได้รถประหยัดน้ำมันครับแล้วก็หล่อหรูนะครับแบบ Accord ทรงมันจะท้ายมันจะตัดหน่อยสังเกตท้ายจะตัดแบบคล้ายๆคูเป้นะแต่ถ้า Camry ท้ายจะโปร่งกว่าพูดตามตรงถ้าคุณเน้นนั่งหลังแล้วนั่งสบาย Camry จะนั่งสบายกว่าแต่ถ้าคุณเน้นขับเองนะ Accord ก็ผมว่ามันก็ได้ feeling สปอร์ตกว่านะครับหมายถึงตัวคนขับอะนะครับได้ feeling สปอร์ตกว่าเบาะเบอะทรงสปอร์ตเลยใครสนใจนะครับอยากเปรียบเทียบกันทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนะทางไลน์และเบอร์โทรที่ให้ไว้มาดูคันนี้ครับคันนี้ราคาถูก 689,000 ไมล์ประมาณ 150,000 153,000 ครับปี 19 689 ครับผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ได้สีดำครับ 2.0G นะเผื่อใครสนใจ rate ราคาประหยัดประหยัดนะครับมาจัดคันนี้ได้เลยนะ5609นะครับได้สีดำนะแล้วก็มาดูคันต่อไปครับคันต่อไปแนะนำเป็นคันนี้เป็นแบบไฮบริดแล้วนี่ คันนี้นะครับเป็นทะเบียน 5173 เดี๋ยวขอดูราคาก่อน 839 เองคุณไมล์130,000ครับ 2.5 ไฮบริดราคาดีนะครับ839นะครับทะเบียน 5173 ปี 20 นะคันนี้ฟรีดาวครับเราจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 13,000 ไปปลายๆนะฟรีดาวผ่อน 13,000 ไปปลายๆครับได้รถไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับไมล์ประมาณ130,000นะ130,000กว่าๆนะครับสนใจมาจัดได้ครับผ่อน 13,000 กว่าๆได้เก๋งใหญ่นะครับปี 20 ไปเลยนะสนใจทักเข้ามาครับ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 นะครับสนใจทักมาขอดูรูปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับ Camry Hybrid ปี 20 คันนี้มาดูคันต่อไปคันนี้ครับ เคยติดจองมาแล้วหลุดนะครับ ก็เลยจอดตรงนี้อยู่ ใครสนใจไฮบริดตัวท็อปครับ ไมล์น้อย มีซันรูฟนะ มี Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนชนหน้า แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ โอ้โห แอร์เป่าลมหลังนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว control หลังนะครับ คันนี้เลยนะ ฟังก์ชันครบเลย 5745 ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปนะ ปี 19 ป้ายแดง1.8 ล้านครับ ตอนนี้อยู่ 899 แล้วผมมีปี 20 จด 21 ด้วย คันนั้นไมล์ประมาณแสนต้นนะ คันนั้นจะ 889 นะ ใครหาสีบลอนด์ครับ Camry Hybrid Premium Gen ประมาณ 19 ถึง 21 ทักเข้ามานะ มี 2 คันครับ เป็นตัวท็อปนะ Hybrid Premium แต่ถ้าตัวรองจะเป็น Hybrid 2.5 Hybrid เฉยๆนะคันนี้ตัวท็อปไมล์แค่ 70,000 กว่านะครับ ฟังก์ชันครบครับนะ Adaptive Cruise นะมี Paddle Shift นะแล้วก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ตัวแอร์เป่าเบาะคู่หน้านะมีตัว control หลังนะครับ แล้วเบาะปรับไฟฟ้าได้ ถ้าคุณอยากได้เบาะที่ปรับไฟฟ้าได้นะครับ จะต้องเป็น Hybrid Premium ของ gen ปี 19 ถึง 21 แต่ถ้าเป็นปีสัก 21 ปลายปีถึงปัจจุบันน่ะมันจะต้องเป็น Hybrid Premium Safety ครับ ที่ถึงจะเบาะหลังปรับตั้งชันปรับเอนได้นะ คันนี้ฟังก์ชันครบครับ ได้ตัวท็อปสนใจมาจัดได้นะ065 951 3374 ครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ 2.0G ไมล์8ไมล์90,000นะที่เข้ามาข้างหลังนะแล้วก็มีสีบลอนด์นะครับ ปี 19 ไมล์อยู่ 80,000 เดี๋ยวแจ้งราคาเลยแล้วกันนะเผื่อใครอยากรู้ราคาก่อน 2.0 สีขาวมุกนะครับ ไมล์อยู่ 95,000ปี 20 คันนั้นจะ 759 นะผ่อนประมาณสัก 12,000 ไปปลายๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นในส่วนของ819 นะ ปี 19 ไมล์80,000 สีบลอนด์นะครับ Camry 2.0 นะครับถ้ารูปมาแล้วผมจะขึ้นรูปให้นะครับ คันนั้น 719 เองนะผ่อนอยู่เท่าไหร่เองไม่ถึง 12,000 เลยนะใครสนใจทักมาได้นะครับสำหรับ 3 คันที่เข้ามาใหม่เมื่อวาน 2.0 น่ะสีดำ1คัน สีบลอนด์1คัน สีขาว 1 คัน สีดำคันนู้นนะครับมาดูคันต่อไปดีกว่า คันต่อไปแนะนำเป็น Altis Hybrid บ้างนะครับ Altis Hybrid คันนี้ครับ เป็น 1.8 Hybrid Entry ครับ คันนี้ได้ปี 20 ไมล์ประมาณ170,000นะทะเบียน 7806 คันนี้ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 เอง 489,000 ครับ ได้ Altis Hybrid นะ ตัว Entry ครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร เก๋งกลางครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปและประหยัดน้ำมัน เบาะภายในสีดำครับ ภายนอกรถสีประมาณเทาฟ้าแบบนี้นะแบบนี้ผมมี 3 คันนะไฮบริดทั้งหมดเลยนะมีไมล์160,000มีไมล์170,000ราคาจะ 489 เท่ากัน ผ่อนแค่ 8,300 ตลอดสัญญาครับ แต่ถ้าไมล์สัก120,000จะ 519 นะ ไมล์จะน้อยกว่านะ แต่ราคาก็จะขยับขึ้น ใครสนใจทักมาได้นะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065 951 3374 ครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ ทะเบียน 6830 ครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G เป็นปี 20 ครับ เบาะสีดำ คอนโซลสีดำ สภาพดีเลย ไมล์แค่130,000นะ กุญแจสำรองครบกระจกเดิมรอบคันครับ คันนี้คุ้มค่าเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับ Altis สักคันนะครับ มาจัดคันนี้ได้ ไมล์130,000รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ มีป้ายรอปรับสภาพอยู่ ทะเบียน 6830 ครับ 1.6 รุ่น G ปี 20แท้ๆกุญแจสำรองครบ กระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะ เดี๋ยวคันนี้จะถ่ายรีวิวเดี่ยวให้ด้วยนะ เพราะว่าดูแล้วคุ้มค่าครับ 479,000 479ผ่อน 8,000 จบนะได้เบาะดำคอนโซลดำไปดูภายในสักนิดหนึ่งไหมนะแต่เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวเดี่ยวด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับจะลงช่องเป็กอัลติสมือสองนี่ เบาะแน่นๆตึงๆนะครับ รถสวยเลยคอนโซลดำเบาะดำครับใครหานะอัลติสสักคันครับมีแอร์หลังนะช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ครับมาจัดคันนี้ได้การันตีคุณเลยว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับ New Altis คันนี้นะ นี่ทะเบียน 6830 เซ็นเซอร์ถอยมีให้คุณครบถ้วนหมดแล้วครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปผมมีสีดำไฮบริดคันนี้ไมล์ 80,000 ราคา 559 ปี 20นะเป็นตัวไฮบริดมิดนะไฮบริดมิดฟังก์ชันจะครบกว่าครับจะมีกล้องถอยจอทัชสกรีนบอกคนขับปรับไฟฟ้านะสำหรับคันนี้นะกล้องถอยจอทัชสกรีนบอกคนขับปรับไฟฟ้าคันนี้ไมล์จะ 80,000 559 แล้วเดี๋ยวมีจอดอยู่ข้างหลังไมล์ 160,000ครับคันนั้นจะไมล์ประมาณ 160,000แล้วก็ปีเดียวกันเหมือนกันสีดำนะไฮบริดมิดเหมือนกันคันนั้นจะราคาอยู่ที่499 เองนะฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 นะคุ้มนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับใครสนใจมาจัดได้นะ Altis ครับอ่ะแล้วก็มี Civic เนาะมี Accord มี Camry ครับนะมีสต็อกแน่นๆครับที่เพชรยนต์สนใจคันไหนทักเข้ามา 065 951 3374 ครับมาดูอีกหนึ่งคันครับที่น่าสนใจนะก่อนที่เราจะไปข้างหลังกันขอดู 2 คันนี้ก่อนนะคันนี้ครับ 1.8 GR Sport นะบอกเลยว่ามีคันเดียวนะสเปคนี้เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะครับเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานล้อแม็ก17ครับกระจังหน้าแบบนี้เนาะตัวแต่งคันนี้ไม่ 150,000ครับ 549,000 549ครับคุณจะผ่อนอยู่ rate ประมาณสัก 9,300 ประมาณนี้นะครับผ่อนประมาณ 9,300 สเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้รอบคันแล้วครับรถสวยเลยแล้วก็ภายในครับเบาะเนาะเบาะมันจะเป็นแบบ bucket seat นะแล้วก็คล้ายๆเบาะ CHR นะมี paddle shift ให้นะครับนี่คุณดูนะเบาะปรับไฟฟ้านะด้านคนขับนะนี่เป็นเบาะแบบนี้คล้ายๆ CHR เลยมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้คุณครบแล้วเบาะหลังพับได้ครับแม็ก17สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบนะ549ผ่อนอยู่ 9,300 สนใจคันนี้มาทักได้เลยนะสำหรับสีดำคันนี้มาดูคันต่อไปคันนี้ปี 21ไมล์เท่าไหร่นะผมขอดูเลขไมล์หน่อยคันนี้ไมล์ 120,000ครับ 589,000 1.8 EL ครับตัว Minor Change นะก่อนเปลี่ยนไปโฉมปัจจุบันนะทะเบียน 7410 ครับนะคันนี้ไมล์ 120,000นะรถประจำตำแหน่งครับเป็นรถหน่วยงานคันนี้ไม่ใช่รถบ้านนะครับแม็กลมดำแบบนี้ตัว Minor Change แน่นอนมี Honda Lane Watch ครับราคาอยู่ 589 589ก็ผ่อนมาสัก 9,800 นะได้ปี 21 เลยนะ 1.8 EL ครับตัวท็อปเครื่อง 1,800 สนใจมาจัดได้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดู ตัว Camry นะที่จอดอยู่ข้างหลังกันนะตามที่ผมพูดไปนะมี Camry จอดอยู่ข้างหลังนะ ในส่วนของเนี่ยสีขาวมุกครับเห็นไหมจอดอยู่ตรงนู้นนะไกลๆหน่อยนะกำลังเดินทางไปนะหมายถึงผมนะ ผมกำลัง เดินทางไปหาเขานะครับคันนั้นไมล์ประมาณ 95,000 นะ สึกเข้ามาเมื่อวานเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน อ๋อคันนี้สีบลอนด์หรือเปล่า สักครู่นะครับ มันจะมีสีบลอนด์เนาะไมล์ที่บอกไปอะไมล์มันจะน้อยกว่า3อะไรเนี่ยใช่คันนี้สีบลอนด์ครับ สีขาวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดีกว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้คุณดูตรงนี้ก่อนเผื่อใครรอสีขาวหน้าจอกโกดัง3นะสีขาวเนี่ย จะเป็น 2.0 นะครับ ปี 20 ไมล์อยู่ 95,000นะคันนี้จะ 759 นะสีขาวคันนี้จะ 759 นะฟรีดาวน์ครับ เราจะผ่อนกันอยู่ประมาณ 12,000 ปลายๆอยู่นะครับ 759 ส่วนคันนี้ครับ ราคาดีไมล์น้อยกว่าไมล์80,000ครับ คันนี้สีบลอนด์นะ เป็นสีบลอนด์ครับทะเบียน 3459 3459 ครับ รถหน่วยงานครับนะของบริษัทญี่ปุ่นหมดสัญญาเช่านะคันนี้ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เอง11,000กว่าๆนะราคา8ราคา 719 นะคันนี้ราคา 719 นะครับ 719,000นะรถไม่ล็อกด้วยนี่ นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์80,000ให้ดูเลขไมล์ไมล์80,000ครับเบาะ คนขับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ นะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับคันนี้ 719 เองราคาดีนะปี 19 ไมล์80,000ครับ เบาะตึงๆนะครับเบาะตึงๆแอร์หลังมีให้คุณครบถ้วนเลยนะครับรถสวยเลยนะคันนี้ใครสนใจมาจัดได้ครับ 065 951 3374 ครับนะมีแคมรี่เข้ามาใหม่ 3 คันตามที่บอก หรือถ้าใครอยากได้สเปคแบบไหนคุณลองทักเข้ามานะ เดี๋ยวผมส่งรูปครับส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมนะ ทุกคันครับคันไหน อยากได้คันไหนทักมานะครับ อยากได้สีไหนนะสเปคไหนลอง add ไลน์เข้ามาปรึกษากันได้นะถ้าปัจจุบันไม่มีเดี๋ยวหาให้นะแล้วก็เนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงเดี๋ยวมี Altis Hybrid High จะเข้ามาด้วย สีบลอนด์นะไมล์ประมาณ 80,000นะ619นะ619,000นะเผื่อใครสนใจ Altis Hybrid High นะก็มีนี่ GR ไหม GR คันนี้ไมล์หมื่นเดียวนะครับ ปี 23.24 1.8 Hybrid Premium GR Sport ครับ ราคาอยู่ 939 นะ แล้วก็มีคันหนึ่งปี 22 ราคาอยู่ 869 คันนั้นไมล์80,000 คันนี้ไมล์หมื่นเดียว สนใจมาทักได้นะสำหรับตัว GR นะครับ มีเข้ามานะมีเข้ามาแบบนี้อัปเดตกันนะครับอ่ะนี่คันนี้รู้สึกว่าจะ 799 เหมือนกันนะ 5302 เนี่ยคันนี้เป็น 2.5G นะครับ มีจอดอยู่หลายคันครับนี่ คันนี้ที่ผมบอกไปนะไฮบริดมิดราคาถูกครับ 7439นะผ่อนอยู่8,500 499 คันนี้ 499,000 ครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน นะแล้วก็โซนนี้ก็มี Civic เนาะจอดอยู่มี Altis ตัวสปอร์ตนะ 1.8 สปอร์ตปี 22 ก็มีนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ